ว่าเรามาแค่ๆกันเลยเร็ว
ก็
ว่าเราว่าเราว่าเรา
ข่าวดีในคืนนี้นะครับคุณผู้ชมที่
ชวนชวนชวนกันมาเร็วชวนกันมาเร็ว
ทราบข่าวว่าคณะกรรมาธิการงบประมาณนะครับได้ตัดงบการสร้างเขื่อนเหมืองตะกั่วนะครับด้วยคะแนนเสียง ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบสองเสียงนะครับมีผลให้
มาเลยค่ะมาเลย
เป็นการตัดงบในงบปีงบประมาณในปี หกสี่ ต่อไปนะครับ แต่ว่าด้วยเบื้องต้นนะคุณประสิทธิ์ชัยก็ให้ข้อมูลว่า นี่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ แม้มันจะเป็นการตัดงบแต่ปีต่อไปก็สามารถตั้งงบประมาณขึ้นมาใหม่ได้ครับก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็เรียกล้อมวงนะเพื่อ จะคุยกันถึงแนวทางต่อไปของการเรียกร้องของพื้นที่คุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์นะคะว่าตอนนี้ โครงการจะไปถึงไหน เพราะว่าล่าสุด มีการได้ทราบข่าวว่ากรรมาธิการได้ตัดงบของการสร้างเขื่อนเหมืองตะกั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวรอทางเครือข่ายชี้แจงค่ะ
ครับก็ เราก็อาจจะมีการแถลงตอน ดึกกัน สักหน่อยนะครับเนื่องมันมีปัจจัย ปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะครับที่ จะทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องพิจารณาในการที่จะ ทำตามข้อเสนอของเรานะครับนั่นก็คือว่ากรรมาธิการ งบประมาณนะครับสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำการตัดงบประมาณ นะครับการสร้างเขื่อนเหมืองตะกั่ว นะครับในปีนี้ทิ้งไปแล้ว อ่าก็ถือว่าเป็น ความน่ายินดีนะครับอย่างหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าสมมติว่าเรามี อยู่ มีนิ้วอยู่นะครับห้านิ้วเนี่ย นะครับมันปัจจัยที่เราสำเร็จมาเนี่ยก็อาจจะได้อยู่สักนิ้วสองนิ้วซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องงบประมาณนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยงบประมาณเนี่ยเมื่อถูกตัดไปเนี่ย เมื่อ ปีปีหกสี่ถูกตัดใช่ไหมครับ ปีหกห้าก็สามารถตั้งโครงการขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แต่การตัดงบประมาณคราวนี้เนี่ยนัยยะคืออะไร กรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรตัดงบประมาณเขื่อนเหมืองตะกั่วทิ้งหมายถึงอะไรหมายถึงว่า คณะกรรมาธิการได้พิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริง อย่างรอบคอบแล้วว่า เขื่อน เหมืองตะกั่วไม่มีความจำเป็นใดๆในการสร้างนะครับเขาจึงตัดงบทิ้งไป เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่ รัฐบาลไม่ควรจะดื้อด้านนะครับในการที่จะเดินหน้าเขื่อนเหมืองตะกั่วต่อไป อย่างน้อยที่สุดเนี่ยรัฐบาลต้องทำตามข้อเสนอของเรานะครับที่ได้เจรจากันมานั่นคือชะลอไว้แล้วมาศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับซึ่งเป็นข้อสงสัยและมาหาทางออกเรื่องการจัดการน้ำกัน ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้รัฐบาลนะครับยังดื้อด้านอยู่นะครับ ยังดื้ออยู่เนี่ยไม่ยอมที่จะลงนามในข้อตกลงเนี่ยหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาล ผมตั้งชื่อว่าเป็นรัฐบาลดื้อด้านนะครับที่จะไม่สนปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ พูดภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือว่าถ้ากูอยากจะสร้างเนี่ยกูก็ไม่ต้องสนใจว่า หน่วยงานอื่นจะพิจารณาว่ายังไงซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสังคมต้องลงโทษรัฐบาลสังคมต้องช่วยกันนะครับ ในการลงโทษรัฐบาล เพราะว่า คณะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งประกอบด้วยทุกพรรคการเมือง แล้วเข้าใจว่านี่เป็นคณะใหญ่ใช่ไหมครับที่ลงมติ เป็นคณะใหญ่ที่ลงมตินั่นหมายถึงว่าเป็นคณะกรรมาธิการที่ประกอบด้วยทุกพรรคการเมืองและในนั้นมีผู้ทรงคุณวุฒิ และถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขื่อนเหมืองตะกั่วอยู่ในคณะที่แปด นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับอยู่หลายด้านด้วยกัน นะครับโดยเฉพาะด้านน้ำ และถ้ากรรมาธิการทั้งหมดมีมตินะครับในการที่จะ ตัดงบประมาณทิ้งไปหมายถึงว่าได้มีการพิจารณา ในหลากหลายประเด็นที่มีความรอบด้านนะครับอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้น รัฐบาลก็ควรจะเอาปัจจัยเหล่านี้นะครับ ไปพิจารณาในการ ยกเลิกเขื่อนเหมืองตะกั่วหรือว่าดีที่สุดก็คือทำตามดีประการถัดมาคือทำตามข้อเสนอของเรา ที่ให้ชะลอโครงการเอาไว้ก่อนแล้วมาศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริง นะครับ เพราะฉะนั้น เรายังคงยืนหยัดนะครับที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปจนกว่าจะรัฐบาลนะครับโดยนายกนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะต้องลงนามนะครับ ในข้อตกลงที่มีการตกลงร่วมกันนะครับอันนี้ข้อ ประกาศนะครับข่าวดีนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น ข่าวดีในยามที่เราเหนื่อยยากกันมานะครับทั้งวันในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ กรรมาธิการนะครับในสภาผู้แทนราษฎรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบุคคลซึ่ง ได้พยายาม ในการที่จะอธิบายข้อมูลนี้ต่อกรรมาธิการนะครับซึ่ง ก็ได้มาพบเราแล้วเมื่อวันก่อนนะครับ ที่ได้เอาข้อมูลของชุมชนแล้วไปจัดทำข้อมูลอธิบายนะครับ ว่า มันมีความไม่สมเหตุสมผลอย่างไรนะครับซึ่ง พี่น้องเหมืองตะกั่วก็รับปากแล้วนะครับว่าตัดงบได้ก็ต้องเลี้ยงข้าวคุณธนาธรหนึ่งมื้ออย่างเงี้ยนะครับ ในฐานะคนที่ ตั้งต้นอธิบายข้อมูลต่อกรรมาธิการทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณไปถึงกรรมาธิการเท่าไหร่นะครับรู้สึกคะแนนยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด อ่า ชนะแบบฉิวเฉียดนะครับก็ต้องก็ก็ถือว่าขอบคุณยี่สิบสองท่านที่เห็น ความสำคัญและก็พิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้านนะครับ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยถ้ามีถ้ายังพอมีสติอยู่บ้างนะครับ ก็ขอให้รับฟังความเห็นเหล่านี้แล้วนำไปสู่การยุติข้อขัดแย้งนี้เสียนะครับเพราะ ถ้ารัฐบาลยังดึงดันต่อไปเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องเหมืองตะกั่วนะครับ ติดอะไรนะครับอันดับ แฮชแท็กใน Twitter อยู่ในอันดับสองโอ้ คนสนใจเรื่องนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ถ้ารัฐบาลยังหน้าด้านต่อเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอันดับหนึ่ง กระแสสาธารณะและกระแสการเปลี่ยนแปลงจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรนี่หมายถึงว่าเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงระบบการจัดการน้ำและป่าของประเทศนี้ใหม่ด้วยนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับ ก็อยากจะเรียนต่อกรรมาธิการที่เห็นความสำคัญของเราว่าการตั้งต้นของเหมืองตะกั่วคราวนี้จะนำไปสู่การจัดการน้ำ และป่าทั้งหมดของประเทศในโอกาสต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในทุกภาคของประเทศนะครับก็ เราก็ขอแสดงความขอบคุณและขอแสดงความยินดีต่อพวกเราด้วยกันขอบคุณทุกท่านที่ได้ช่วยกันนะครับทำให้ปัจจัยนี้เกิดขึ้น เรายังคงปักหลักต่อไปเพื่อดูว่า รัฐบาลนี้จะหน้าด้านจนถึงตอนไหนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นคำชี้แจงของเครือข่ายนะคะ ที่กรรมาธิการตัดงบประมาณเรื่องของเขื่อนเหมืองตะกั่วในปีนี้ได้นะคะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขื่อนเหมืองตะกั่วจะรอดพ้น กับ การผลักดันต่อไปนะคะ ข้อเรียกร้องของเครือข่ายก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องมีการตั้งกรรมการเพื่อสอบข้อเท็จจริงในการผลักดันเขื่อนเหมืองตะกั่วทั้งเรื่องของการผลักดันให้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วก็ต้องตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะศึกษาการจัดการน้ำที่ไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า กรรมการจะต้อง ตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องในพื้นที่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสกันหนักทีเดียวว่าอาจจะมีความไม่ปลอดภัยกับพี่น้องในพื้นที่ที่กำลังจะที่กำลังมาต่อสู้คัดค้านเรื่องเขื่อนเหมืองตะกั่วณตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ ความไม่ปลอดภัยในพื้นที่เรื่องการขู่คุกคามในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ค่ะ คืนนี้พวกเราก็จะปักหลักอยู่บริเวณหน้าประตูทำเนียบรัฐบาลนะคะ
นี้ที่เคลื่อนทัพมาที่บริเวณ ทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อเรียกร้องให้
ค่ะพี่น้องแม้จะดีใจกันไปหนึ่งยกนะคะ แต่พรุ่งนี้ก็ต้องสู้กันต่อค่ะ ให้ดูบรรยากาศพี่น้องนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเหมืองตะกั่วนะคะ อย่างไรแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าเราจะรายงานสด เป็นระยะระยะนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองสามคนเท่านั้นเองแต่ไอ้รอบนี้งดออกเสียงเก้าคนก็คือเสียงของฝั่งรัฐบาลอ่ะ เขา พอฟังอภิปรายแล้วเขาเห็นว่ามันไม่ควรทำจริงๆ
อืม
แต่ถ้าเขายกยกมือเห็นด้วยกับผมเนี่ยเขาจะโดนไอ้อะไรนะแกนนำฝ่ายรัฐบาลด่า เขาเลยแค่ งดออกเสียงแต่งดออกเสียงปุ๊บมันก็พลิกเลยโอ้โหมัน ตอนผมอยู่ข้างในตอนยกมือนะ ตอนเขายกมือนะว่า อะไรนะ ที่ไอเห็นด้วยกับการตัดงบตัวนี้นะ โอ้โหยี่สิบสองเสียงนี่ผมใจหล่นลงไปอยู่ที่เท้าเลยผมแม่งชิบหายแล้วแพ้แล้ว โอ้โหแม่โชคดีจริงๆมีคนงดออกเสียงนะ ยินดีกับทุกคนนะครับแล้วผมคิดว่า เนี่ยคือ ผมผมพูดจริงๆถ้าไม่มีทุกคนอยู่ตรงนี้นะยังไงก็ไม่ผ่าน
อืม
เพราะมันมีแรงกดดันอยู่ตรงนี้ไง คือมันมีแรงกดดันอ่ะคือถ้ามันมีแรงกดดันในสังคมใช่ไหม พอเรื่องเข้าไปเนี่ยสสมันต้องคิด อืมเพราะมันไม่ฟังประชาชนไม่ได้ก็ที่เราได้มาคือใครรู้ไหม
เออมันไม่มีสัญญาณพี่
เราได้ภูมิใจไทย เพราะภูมิใจไทยก็เป็นพัทลุงสองคนใช่ไหม ไอ้ภูมิใจไทยมันวิ่งมาหาผม เฮ้ยคุณธนาธรจะเสนอเรื่องนี้เปล่าตอนเมื่อเช้านะตอนประมาณเที่ยงเที่ยง พอผมเสนออยู่แล้วยังไงผมต้องเสนอเฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเขาบอก เขาบอกว่าเขาโดนกดดันมาถ้าเขาไม่ช่วย โดนด่า วันนี้ก็เลยได้เสียงภูมิใจไทยมาช่วยสามสี่เสียงก็เลยผ่านกันเนาะ ก็โชคดีขอบคุณ ฮะ ประชาธิปัตย์ไม่มี ไอ้ชัยชนะมันบล็อกเสียงไม่หมดไอ้ประชาธิปัตย์อ่ะนี่ต้องถามเออ คือประชาธิปัตย์เนี่ย ที่แรกเนี่ย ความคือผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ที่แรกเนี่ยรู้สึก ประชาธิปัตย์เขาจะปล่อยให้ว่าฟรีโหวตเนาะ ให้ฟรีโหวตแล้วก็มี เอ่อ พอถึงตอนจังหวะต้องออกเสียงอ่ะ เออ มันมีการคุยกันแล้วบอกว่าให้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่โชคดีได้ภูมิใจไทยมาผมว่า เออ ผมว่านี่ตั้งแต่โหวตมากรรมาธิการที่ประชุมกันมาทุกวันเนี่ย ถ้าไม่นับเรือ ถ้าไม่นับเรือดำน้ำในรอบอนุกรรมาธิการนะโหวตมาทุกอันทุกรายการนะ รายการเนี้ย สูสีที่สุด สูสีที่สุดจริงๆรายการอื่นมันขาดกันห้าเสียงสิบเสียงเนาะ รายการนี้มันแม่เสียงเดียวจริงๆ เดียวจริงๆ
นั่นที่ไปหานาริศเนี่ยเขารับปากเลยว่าจะยก ไม่ให้ผ่าน
หาใครนะ
นาริศนาริศที่เป็นสสจะรับปาก
โอ้เขาไม่มา
เขาเขาไม่เขาเขามีตัวแทนของเขาชื่อที่ที่เป็นกรรมาธิการ
ไม่คุณพึ่งเขาก็อวดมา เขาโดนบล็อกมา
เพราะว่า
คืออย่างนี้ผมไม่รู้แล้วกันว่าประชาธิปัตย์เขาทำงานยังไง แต่ลึกๆผมยังคิดว่าผมอยากได้ประชาธิปัตย์เข้ามาช่วย ถ้าไม่ได้ประชาธิปัตย์เข้ามาช่วยเนี่ยผมกลัวไม่ผ่านทีแรก ผมก็เสียวอยู่ตอนนั้นแต่ว่าผมว่ามันจบแล้วแหละก็โชคดีไปทุกคนเนาะ ทุกคนแล้วโชคดีจริงๆเสียงเดียวเนี่ยมันคุณนี่แม่งโชคดีจริงๆโชคดีจริงๆนี่คือนี่คือ คุณต้องเข้าใจ คือคุณต้องเข้าใจว่าตั้งแต่โหวตมาทุกรายการเนี่ยรายการเนี้ยมัน เฉียดฉิวที่สุดนะ เออเนาะ แล้วก็ตามสัญญานะครับติดข้าวผมหนึ่งมื้อ นี่ต้องคนนี้ นี่ผมต้องยกมือให้คนนี้ก่อน คนนี้นี่ ทีมงานผม เออ อืมคือข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยก็มาจากทางเอ่อทางนี้เนาะแล้วก็ทางอาจารย์สีตางเนาะ ก็ ทำให้ผมไอ้มันมีข้อมูลที่ไปชักจูงคนอื่นเข้ามาได้ เนาะก็ต้องขอบคุณทุกคน อืม นะ ขอโทษคุณประสิทธิชัยด้วยอีกโครงการผมพยายามเต็มที่แล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไอ้โครงการนั้นไม่ไหว พยายามเต็มที่แล้ว โครงการนั้นอ่ะ มันผมว่าผลประโยชน์มันเยอะด้วยแหละแล้วมันเดินไปแล้ว
ใช่ครับใช่เลื่อนไปแล้ว
คือโครงการนั้นกับโครงการนี้มันใหญ่กว่าสิบเท่าอ่ะไอโครงการที่สองเนี่ยมัน เก้าพันห้าร้อย ล้านอ้าว มัน เก้าพันห้าร้อย ล้านเนาะ ไอโครงการแรกเนี่ยมันเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบ ล้านใช่ไหมโครงการเนี้ย หกร้อยห้าสิบ ล้านไอโครงนั้น เก้าพันห้าร้อย ล้าน ผมว่ามันมีเอ่ออะไร แล้วสัญญามันจ้างไปแล้วเนาะ สัญญามันจ้างไปแล้วส่วนหนึ่งถ้ามันไปยกเลิกหรือไปตัดสัญญาสัญญามันก็คงเขาก็คงไม่พอใจกันผมก็ ผมก็ ผมก็เลย ผมก็ตอนที่ผมพูดในที่ประชุมอ่ะผมว่าผมพูดชัดนะว่าเราไม่ได้ต้องการจะหยุดนะเราบอกให้คุณชะลอก่อน แล้วมาช่วยกันคิดก่อนจะทำยังไงให้มันดีขึ้นใช่ไหม แต่เสียดายเขาไม่ยอมฟัง จริงๆผมว่าถ้าเขาฟังอ่ะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายชาวบ้านเองก็ได้ประโยชน์คือชาวบ้านก็ได้มีโอกาสกลับมามีส่วนร่วมกับกระบวนการอีกครั้งใช่ป่ะ แล้วก็งบประมาณอ่ะจากที่ เอ่อผมคุยกับทางไอ้พวก ลูกศิษย์ของอาจารย์สีตางที่เป็นพวกวิศวกรน้ำอ่ะ เขาบอกว่าน่าจะลดได้ทั้งโครงการน่าจะลดได้ประมาณพันล้าน ผมว่าโอ้โหพันล้านนี่มันใหญ่นะมันเอามาทำให้คนอื่นอะไรได้เยอะแยะเลย นะแล้วก็ คลองเนี่ยจากเดิมมันเท่าไหร่วะแปดสิบเมตรเนี่ยมันลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดมาอีกฝั่งละสิบหกเมตร สิบหกเมตรเนี่ยเออฝั่งละแปดเมตร สองฝั่งก็คือสิบหกเมตรสิบหกเมตรสามสิบโลอ่ะ ผมว่าใหญ่นะคนที่ถูกเวนคืนที่ดินเนี่ยก็น่าจะมีน้อยลง
อืม
แล้วก็ไอ้ ไอ้ ทรัพยากรธรรมชาติมันก็น่าจะถูกทำลายน้อยลงเนาะ แม่เสียดายจริงๆไอ้โครงการนี้เอาไม่อยู่ อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งจริงๆไอ้อีกเรื่องหนึ่งมันเรื่องอะไรนะคุณประสิทธิชัยไอ้เรื่อง
กล้องสั่ง
เออคลองสังมันไปแล้วมัน
มันสร้างหัวงานเสร็จ
เออมันไม่มีเหตุผลที่ไปตัดแล้วมันช้าไป ไอ้คลองสังก็เลยไม่ได้เอาเข้ามา แล้วยังไงต่อฮะเนี่ยจะเอาให้ถึงมติเอาให้ล้มมติไหม เพราะอย่างนี้นี่คือเขายังตั้งต่อได้นะ ถ้าปีหน้าเนี่ย เขาอยากตั้งเขาก็ตั้งมาแล้วก็ต้องมาหน้าทำเนียบกันใหม่
อืม
คือต้องพูดจริงๆว่าถ้าไม่มีทุกคนอยู่ที่เนี่ยผมผลักข้างในเนี่ยมันไม่ผ่านหรอก ที่มันมีคนยอมมาโหวตร่วมกับเราหรือไม่ลงความเห็นน่ะเพราะว่ามันมีแรงกดดันจากข้างนอกไง
อืม
เราอยู่ข้างในเราเห็นเลยมันมีการคุยกันว่า เอ่อชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะชาวบ้านเขาอยู่หน้าทำเนียบนะ เอ่อเนี่ยพอมันเป็นข่าวเป็นกระแสปุ๊บ มันก็ดังไปถึงข้างในเนาะ ดังนั้นผมก็ต้องบอกว่ามันมันสิ่งที่พวกเราทำตรงเนี้ย มันมีผลกับการตัดสินใจ
อืมอืม
ในในห้องประชุมจริงๆนะครับ ส่วน ส่วนจะไปถึงไหน อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พี่น้องแล้วเนาะว่าจะเอาให้มัน เอ่อ ยกเลิกผมไม่แน่ใจมันเป็นอะไรยกเลิกมติครม.ป่ะมันเป็นมติครม.ป่ะต้องผ่านมติครม.ป่ะโครงการเนี้ย
จริงโดยโดยโดยตัวมันยังยังไม่ต้องผ่าน
ผมไม่แน่ใจ ไม่ต้องผ่านใช่ไหม
แค่แค่ปลดจากกรมชลก็ปลดแล้ว
เออ คือถ้าจะเอามากกว่านั้นก็คือต้องไปได้สัญญาจากกรมชลว่าจะไม่เลิกใช่ไหม หรือหรือถ้าจะหยุดตรงนี้ก็หยุดได้แล้วก็ไปว่ากันปีหน้า
ก็รู้ความจริง
ปีหน้าถ้ามันตั้งงบอีกก็สู้กับมันอีก
เหนื่อย เหนื่อยอีกพอถึงไปปีหน้าเหนื่อยอีก ต้องมานอนกันอยู่เนี้ยอยากให้หยุดไปเลย ยกเลิกไปเลย
ถ้า อืม ถ้าจะไป ผมไม่แน่ใจมันต้องไปยกเลิกโครงการยังไงวะโครงการพวกนี้จริงๆถ้าโครงการเขาไม่ตั้งมันก็จบแล้วมั้งถ้าไม่ต้องใช้มติครม.อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ใช่ คือคือถ้าตามข้อเรียกร้องของเราที่เจรจากับกรมชล กรมป่าไม้กรมอุทยานทั้งหมดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแล้วถ้าทำตามนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็ปลดไปได้เลย
อืม อืม
เพราะว่าหมายถึงว่าชะลอโครงการแล้วมาหาการจัดการน้ำกันใหม่ด้วยเงื่อนไขว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม
ซึ่งมันก็จะ
อืม
ไม่ไม่เป็นเขื่อนแน่ๆ มันก็ถูกปลดไปจนเขื่อน
ไม่แต่ที่คุยกับพี่น้องมันก่อนก็คือมันไม่ต้องจัดการนี่เขามีพออยู่แล้วนี่
ใช่
ได้
ใช่ป่ะ คือพูดง่ายๆมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอ่ะมึงมาช่วยกูทำเรื่องอื่นเรื่องราคาเรื่องอะไรใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องน้ำนี่ไม่ต้องมายุ่ง
มันไม่ได้ขาด
เออน้ำนี่ไม่ต้องมายุ่งมันทำเรื่องอื่น
ของมันมีอยู่แล้ว อยากจะให้บูรณาการใหม่ มันเป็นเหมืองเป็นอะไรเยอะหมดเลย แต่น้ำก็ต่อท่อลงมาจากภูเขาด้วยแล้วก็มาลงที่ลำห้วยนั่นแหละ
อืม อืม
เยอะ สามสี่แห่ง
อืมอืมไอ้พี่แล้วผมถามหน่อยดิเขาบอกว่ามีชาวบ้านไปยื่นหนังสือบอกว่าโครงการนี้ชาวบ้านต้องการจริง
ใช่มีมีด้วย
ๆมีใช่ไหม
มี มีด้วยแต่แต่ว่าคน คนไม่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านที่เราอยู่ คนข้างนอก ส่วนมากก็เจ้าของ ที่ดิน คนอยู่ข้างนอกเยอะ
อ๋อ
ที่มามาซื้อที่ไว้วันซื้อซื้อที่ไว้
อ๋ออ่ะแต่ตัวนั้นมันที่ป่าเขาซื้อได้เหรอพี่
ซื้อได้ มีคนซื้อกันอยู่
คือคือประเด็นนี้มันมันเป็นประเด็นที่เรา ส่งหนังสือร้องไปยังกรรมาธิการให้ตรวจสอบเพราะว่าไอ้คนที่มาซื้อมาซื้อทีหลังมันเปลี่ยนมือผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะอยู่ในเขตอุทยาน
อ่า อ่าอ๋อ
เปลี่ยนมือ
อ๋อ ก็ผมว่าเออ เออ
อืม
ผมก็ตกใจนะตอนที่เขาแย้งผมอ่ะเขาบอกว่าไอ้ใครเป็นคนแย้งวะตอนนั้นผอสำนักงบเหรอ ใครสักคนเป็นคนแย้งอ่ะบอกว่าเนี่ย มีคน เห็นด้วยมายื่นหนังสือว่าอะไรนะใช่ป่ะอยู่ในที่ใครสักคนแย้งขึ้นมาผมก็เฮ้ย
อืม
หรือ โดนหลอกหรือกูโดนหลอกวะ ผมว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่แบบที่คุยกันดีวะ แล้วก็เลยนึกถึงไอ้หนังสือรายชื่อไอ้เล่มนั้นได้โชคดีไอ้หนังสือรายชื่อวันนั้นผมขอเก็บไว้พอดีผมขอใครเก็บไว้นะ เออที่ขอทางนี้เก็บไว้ที่เป็นหนังสือรายชื่อที่ชาวบ้านไม่เห็นด้วยผมก็นึกถึงหนังสือนี้พอดีเฮ้ยเรามีหนังสือเล่มนี้นี่หว่า ก็เลยไปหยิบออกมา เนาะ ถ้าไม่ได้หนังสือเล่มนี้วันนี้ก็อาจจะหนักอยู่เหมือนกันนะ ดีฮะดีฮะ ก็ไม่มีอะไรมาให้กำลังใจนะครับแล้วถ้า เอ่อสู้ต่อก็ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าเอ่อ ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ก็บอกเนาะก็จะพยายามให้เต็มที่นะครับก็อยากจะ รักษาธรรมชาติตรงนั้นไว้ไม่อยากให้สิทธิชุมชนของเรามันถูกรุกรานนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วถ้ามีโอกาสลงไปพัทลุงเมื่อไหร่ก็อาจจะขออนุญาตแวะไปเยี่ยมเนาะ
ได้ได้ได้อย่าปลาไปจม
เออเออ <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับโชคดีครับโชคดีเนาะ คุณใหญ่นะ ไว้มีอะไรทำด้วยกันอีกเยอะเดี๋ยวขอให้ผมจบตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยผมว่าไอ้ที่เราวางแผนไว้อะ หาห้องน้ำลุ่มๆเนาะ ที่ไปดูปัญหาการจัดการน้ำไปดูอะไรให้มัน ให้ผมเข้าใจได้มิติที่มันลึกขึ้นหน่อยเราจะได้ทำอะไรให้มันสนุกขึ้นเนาะทำอะไรแบบที่เราทำได้นะ ไปคิดต่อนะ ผม อะไรนะ ก็ไม่มีอะไรคุยมันก็คุยหมดแล้วพี่
ค่ะ ล่าสุดมีการตัดงบประมาณในการ
นั่นคือคุณเบนปะ
สร้างเขื่อนเหมืองตะกั่วแล้วนะคะ แต่โครงการก็ยังมีอยู่นะคะ พี่น้องจึงยังคงปักหลักเพื่อที่จะผลักดันให้โครงการยุติโดย ตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริง และหาวิธีการจัดการน้ำที่ไม่ทำลาย ทรัพยากรแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชุมชนนะคะ ค่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวต่อนะคะ ยังไงแล้วก็ฝากติดตามให้กำลังใจพี่น้องด้วยนะคะ ยังไงเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ เพื่อที่จะเก็บรักษาป่าป่าไม้ของประเทศไทยไว้ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
น้อยกับพี่ใจแต่เช้า